เทคนิคสร้างรายได้ง่ายๆในยุค 5G นะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้ง่ายๆบนยุค 5G ค่ะ ครูสิตายกเอา1เทคนิคนี้มาค่ะ รับรองว่าสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็ง่ายมากนะคะ นั่นคือถ้าคุณเป็นนักเล่าเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวอาหาร เสื้อผ้าหน้าผมการท่องเที่ยวต่างๆค่ะ โชว์ไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณเป็นนะคะ บวกกับความสุขที่คุณมีค่ะ สร้างสรรค์เนรมิตนะคะ ข้อความบทความที่ทำให้คนรู้สึกอ่านแล้วโอ๊ยฉันอยากรู้จังเลยเป็นอย่างไร ผ่านโลกโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG TikTok ทุกอย่างเลยนะคะ สามารถทำให้คุณเนี่ยสร้างรายได้ผ่านการทำสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบนะพอเราทำสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบและที่สำคัญนะคะ เวลาเราบรรยายเนี่ยบรรยายเหมือนคุยกับเพื่อนนะคะ จะทำให้เกิดการสร้างแรงดึงดูดด้านดีง่ายมาก และเมื่อคนเริ่มมาติดตามเราระยะเวลาหนึ่งค่ะ โฆษณาก็จะเข้ารายได้ก็จะมา ดังนั้น ทุกคนสามารถเป็นดาราหน้ากล้องได้ค่ะ เพียงแค่นะคะ เราเป็นนักเล่าเรื่องราวที่ดีนั่นเองนะคะ นี่แค่1เทคนิคนะจริงๆมีเทคนิคอีกเยอะมากแต่แค่เทคนิคนี้สามารถทำให้คุณมีเงินไหลเข้ามาเทมาแบบง่ายๆสบายๆเปิดรับการไหลของเงินทำสิ่งที่รักทำสิ่งที่ชอบเล่าเรื่องราวด้วยความสุขนะคะ แบ่งปันด้วยหัวใจไม่คาดหวังใดๆค่ะ แต่มีความสุขที่จะให้เท่านั้นเองสำหรับใครอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะครูสิตาติดลบ10 ล้านหรือเงินติดตัว 20 บาท มาเปลี่ยนชีวิตเมื่อเจอกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะทำคลิปฟรีเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะคะ มหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะ สามารถไปขอได้ที่ www.teachersita.com ติดตามได้ที่ YouTube ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเพื่อทุกคนนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ